เมื่อกลับมาจากคอนเสิร์ตแล้วปวดเท้ามาก เท้าบวมสุดๆ
พี่ว่าไม่มา
อันนี้คือของจริงแล้วเหรอ
แต่วันนั้นไม่พูดไม่ยิ้มเลยนะ ไม่ยิ้มไม่แย้ม
โอ้ย เจ็บตอนอีกแล้ว
เครียดจ้ะ
อ๋อ
เขาไม่เคยพูดให้ฟัง ไม่เห็นมีใครนะ
ตด ตดก็ไม่ออกเลยคิดดู ความเจ็บอ่ะ คือตดถึงกับหดเลยอ่ะ ตดหดอ่ะปะเข้าใจปะ โอ้ย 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 กลับมาจากคอนเสิร์ต ชีพจร โอ้ย ทั้งใส่บูทเอ่ยอะไรเอ่ยทั้งนั่งเครื่องบินห้อยขานานเอ่ย ใดๆ น้ำหนักตัวก็เยอะเอ่ยใดๆ ป้า แต่ดีว่ามีช่างนวดส่วนตัว แต่ช่างนวดก็คือเอามันน่ะ ช่างนวด โอ้ย
เผื่อเจอทอง
เผื่อเจอทอง
เลขเด็ดไหม
เจอเลขไหม เจอเลขหรือยัง เจอเลขหรือยัง
กำลังหาอยู่
กำลังหาอยู่ เอาแป้ง อุ้ยตดออก ตดแป้งป้ากำลังเปิดเส้นลมเหรอ
เวลาที่แกทะเลาะกันบ้าง เรื่องที่ว่า
หาสามตัวเว้ย
แฟนแกไม่ส่งเงินมา
สามตัว
น่าจะเป็นเรื่องที่มาอยู่นี่ก็คือเรื่องพ่อกับแม่
ได้สักตัวโอ้ย
แกเวลาแกเล่น
ได้สักตัวหรือยังจ๊ะ
ก็เลยบ่นว่าดูลูกหน่อยมันหิวข้าวอะไรเงี้ยแต่แกก็มัวแต่เล่นโทรศัพท์แกไม่สนใจลูกประมาณเนี้ยค่ะก็บ่นแค่นี้แหละ
โอ้
แฟนที่เป็นพ่อของลูกใช่ไหม เขามีปัญหาอะไรกัน
แต่ก็เส้นมันนะ
ไม่มีไม่มีก็คุยกันทุกวัน
จริงๆต้องไปอย่างเงี้ยนะ
คุยกันทุกวันแกก็โอนเงินมาให้ใช้
โอ้โห นี่ขนาดของจริงต้อง
ใช่ค่ะ หายไป
แต่เส้นก็คือ
หายตัวไปเขาคุยอะไรกับเรา วันนั้นไม่ได้คุย
ดังกึกกึกเลยอ่ะปะ
วันที่ยี่สิบห้า
มันดังในหูกึกกึกเลยอ่ะ
แกบอกว่าจะมายืมรถพา
เออ แต่เส้นมันพลิกกลับไป
ลูกสาวแกไปหาหมอหมอนัดตรวจฟัน
อืม
แค่นั้นเลยค่ะ
จริงๆมันต้องตรงไปอย่างเงี้ยแค่นี้
ก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย พอวันที่ยี่สิบหกมาตอนเช้าประมาณหกโมงครึ่งแม่แกทักไปหาว่าเห็นนิวไหม
แต่ถ้าพอตรงนี้มันก็ตรงอย่างเงี้ย แล้วตรงนี้
โอ้โห
ก็รูดไปอย่างนี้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 
เพราะว่าแกบอกว่าให้ไปซื้อกับข้าวเนาะ ก็ตามหาจนค่ำ
นี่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 
ก็เลยโทรหาแฟนแก